สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาตามดูราคาทองคำกันต่อนะ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคมนะคะ เริ่มต้นวิเคราะห์ที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม มุมมองของ Daily วันนี้คล้ายๆเมื่อวานนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไปจากเมื่อวานคือวันนี้เราเห็น Red Dot มาแล้วนะคะ ที่ฝั่งข้างบนนะ แต่แท่งราคานะคะขึ้นมาเกินครึ่งกรอบของ Daily นะ กรอบ Daily อยู่ระหว่าง 1750.52 เนาะกับ Resistance ด้านบนที่แถวๆ 1834.05 นะ แล้วเราจะเห็นว่าราคาเข้าไปใกล้ LMA 200 ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ยังไม่แตะนะ ก็แถว LMA 200 นี่ก็อยู่ตรงขอบรั้วด้านบนพอดีเลยนะครับ อยู่แถวๆตรงนี้นะ แถวราคา 1804 นะคะ อันนี้คือขอบด้านบนของ รั้วแล้วมีโอกาสถึงไหมก็ยังมองว่าเข้าใกล้ขนาดนี้แล้วก็ขอไปแตะก็มีโอกาสอยู่นะประมาณนี้นะคะแม้ว่า Red Dot จะมาก็ตามนะคะเทรนด์ของเขานะคะที่ Time Frame นี้ยังเป็นขาลงอยู่เนาะแล้วเราก็เห็นว่าแท่งราคามันยังอยู่ใต้ LMA 200 เนาะ แล้วมาดูแรงซื้อแรงขายหน่อยนะคะตอนนี้นะคะแรงซื้อที่มาเต็มเมื่อวานวันนี้พักตัวเล็กน้อยก็ไม่ถือว่าเล็กน้อยแต่พักเยอะอยู่ทีเดียวนะเริ่มโค้งลงมานะแต่แรงขายก็ไม่มีนะคะโดยภาพรวมแล้วก็คือ แรงซื้อยังเยอะกว่านั่นแหละแต่ว่าแรงขายก็ เริ่มตั้งเขามาแต่น้อยจริงๆประมาณว่า ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งวันได้มันอาจจะไซด์เวย์ในกรอบกว้างๆใน time frame ย่อยนั่นเองนะจ๊ะโอเคแต่ว่ามุมมองของ Daily คือยังมีโอกาสขึ้นมา test เส้น LMA 200 อยู่นะโอเคมาเช็คที่ time frame ย่อยอย่าง4ชั่วโมงหน่อย4ชั่วโมงเมื่อวานก็ค่อยๆปีนขึ้นมานะขึ้นนะจ๊ะแต่ว่าขึ้นแบบเลื้อยๆ เมื่อวานที่บอกว่าให้ระวังราคาย่อตัวเนาะเมื่อวานก็ย่อแล้วนะจ๊ะ ก็เมื่อวาน support ย่อยมันอยู่แถว18ไปขอโทษค่ะ1784นะแต่ว่าแหลมลงมาถึง 1780.48 เลยทีเดียวตอนนี้สร้างเป็น support ของ Time Frame 4 ชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่ 1780.48 แล้วก็ติดอยู่ที่ด้านบนตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ 1795.42 เมื่อช่วง ตลาดเช้าก็ขึ้นมาใกล้แล้วแต่ยังไม่ test ทีเดียวทีนี้ก็ดึงลงมาใหม่เนี่ยคืออะไรคือตอนนี้ราคายังป้วนเปี้ยนอยู่ LMA 200 ของ Time Frame 4 ชั่วโมงเป็นระยะวัดใจว่าจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นดีไหมหรือว่าขึ้นไม่ไหวนั่นเองเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของ4ชั่วโมงคือราคามันติดอยู่ในกรอบของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะ ระยะพิบเยอะแค่ไหนขอดูหน่อย ก็ประมาณเกือบ 1,500 จุดเลยทีเดียวนะทุกคน ถ้าสมมติว่าจะ sideway แบบเด้งขึ้นเด้งลงในนี้ก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าให้สังเกตแบบนี้คือ แท่งราคามันอยู่เหนือรั้วเนาะ อันดับแรก อันดับที่ 2 คือ overbought oversold ข้างบนยังไม่ใช่ขั้นสุด หมายความว่าถึงแม้ red dot จะมานะคะ แต่ว่าถ้าแรงขายไม่มีเลยเนี่ย ฝั่งข้างบนก็ยังคงได้เปรียบอยู่นะ ประมาณนี้ โอเค มาเช็คแรงซื้อแรงขายที่ time frame นี้หน่อยนะคะ ที่ 4 ชั่วโมงตอนนี้นะคะแรงซื้อพักตัวเล็กน้อยนะกี้ถือว่าพักตัวเล็กน้อย แรงขายก็ตั้งเขามาแต่ว่าน้อยนะคะ ภาพรวมคือแรงซื้อยังเหลือเยอะกว่าแม้จะพักตัวนะ เพราะฉะนั้นก็ตามดูแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไปดีกว่าว่าสามารถมุดลงมาใต้ LMA 200 ได้หรือเปล่า ถ้ามุดลงมาได้ก็มีโอกาส test กรอบข้างล่างอันดับแรกเลย คือกรอบ 4 ชั่วโมงที่ 1780.48 แต่ว่าถ้าไม่ไหวเนี่ย มันจะขึ้นไป test กรอบข้างบนนะคะ ที่ 1795.42 เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังเจอระยะวัดใจนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เห็นภาพรวมของ 4 ชั่วโมงนะว่ามีโอกาสที่จะ sideway เล่นอยู่ในกรอบของเขานี่แหละ แต่ว่าดูฝั่งขาขึ้นได้เปรียบเนาะ โอเค ทีนี้มาดูH1 หน่อยสิ <laughs> ว่าบีบตัวหรือว่าดันไปทางไหน เยอะกว่า มาดูที่ H1 นะคะ เทรนเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วก็ Red Dot ก็มากดราคาลงมานิดหน่อย แต่ก็มาติดรั้วอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ติดอยู่ที่กรอบย่อยของ Time Frame H1 นะคะ ระหว่าง 1793.67 กับ Support ย่อยที่ 1787.78 เพราะฉะนั้น 1787.78 เนี่ย เป็นระยะวัดใจสำคัญนะ ว่าจะย่อตัวลึกกว่านี้หรือเปล่า อะไรทำนองนี้นะคะ หรือว่ามาถึงตรงนี้แล้วเด้งเชือกกลับขึ้นไปหรือเปล่า เด้งเชือกนี่หมายถึงเด้งเชือกใน time frame ย่อยนะ เพราะเชือกของ time frame นี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆ โอเค ก็มันยังอยู่เหนือรั้ว ฝั่งขาขึ้นก็ยังดูได้เปรียบนั่นแหละนะจ๊ะ โอเค ขอดูย่อยกว่านี้ที่ 30 30 ตอนนี้ก็ blue ก็มาแล้วด้วยนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าแบบเอ้ย ตัวของ LMA 200 ก็รออยู่ตรงนี้นั่นเองนะ <laughs> ก็มาดูอีกทีนะ ถ้าแท่งราคาหลุดนะคะ support ย่อยตรงนี้ 1787.78 เนี่ย มีโอกาสลงมา test กรอบข้างล่างของS4 นะ 1780.48 ซึ่งสัมพันธ์กับ LMA 200 15 ขอดูนิดนึง โอ้โห พี่จะเล่น sideway ตรงเส้นพอดีเลยใช่ไหมเนี่ย อือฮึโอเค สรุปว่ายังไง สรุปว่าดูก่อนนะ ว่าแท่ง 4 ชั่วโมงถัดไป แรงซื้อกับแรงขายใครจะฟื้น แต่ว่ามุมมองภาพรวมแล้วหลาย time frame อะตั้งแต่ M15 ราคายังเหนือ LMA 200 อยู่หรือว่าเกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้ฝั่งขาขึ้นก็ยังดูได้เปรียบอยู่นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ทีนี้มาดูแนวรับแนวต้านในกรณีที่หลุดออกจากกรอบของ time frame 4 ชั่วโมง เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าราคามันถูกขังอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โอเค มาดูด้านบนนะคะ ในกรณีที่แรงซื้อฟื้นนะ แล้วราคาพยายามปีนเหนือ 1795.42 นะ เลเวลถัดไปของ resistance อยู่ตรงนี้นะคะ 1804.23 โอเค สุดระยะสวิงวันนี้ indicator วัดให้ที่ 1810.20 นะคะ แต่กรอบด้านบนสุดของ weekly กับ daily อยู่แถวแถว 1834.05 นะ โอเค เห็นด้านบนละ ทีนี้มาเช็คด้านล่าง หลุดจากเมื่อกี้เห็นย่อยเนาะ TH1 คือตรงนี้ 1787 ถัดมา 1780 แล้วเลเวลถัดมาล่ะของ Support ในกรณีที่หลุด 1780 นะคะ ถัดมาเป็น Support ตรงนี้นะ Support กรอบ 4 ชั่วโมงเมื่อวาน ตรง 1770.73 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงวันนี้ indicator วัดให้นะคะ ด้านล่างอยู่ที่แถวแถว 1765 นะคะ แถวแถวนี้ โอเค แต่จริงๆแล้วกรอบของweekly ข้างล่างเลยใกล้ๆถัดมาคือ 1750.52 นะ โอเคนะคะทุกคนก็เห็นแล้วแหละว่าตอนนี้ราคาเริ่มที่จะถูกบีบอยู่ในกรอบของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสเด้งไปเด้งมาในกรอบ แต่ถ้าหลุดก็บอกไปแล้วนะว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน แล้วก็ดูฝั่งขาขึ้นยังคงได้เปรียบ เพราะว่าที่ time frame 4 ชั่วโมงนั้นยังขึ้นไม่สุดคือยังไม่ได้over ทางฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมดูข่าวในตารางนะที่เห็นอยู่นะ เมื่อกี้มี FOMC meeting minute ประมาณตี 1นะ คืนนี้ไม่รู้แรงหรือเปล่านะรอบนี้ เพราะว่าเมื่อวานคุณพาเวลก็เพิ่ง speak ไปเนาะแล้ววันนี้จะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า ก็ประเด็นที่ต้องระมัดระวังก็เป็นเรื่องเดิมนะคะ ถ้าเฟดมีการเปรยๆถึงการทำ QE tapering อาจจะส่งผลให้ตลาด Panic Sell ได้นะ เวลา Panic Sell ก็อย่างที่เราเคยเห็นคือดอลลาร์มันจะแข็งค่าขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย